สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นครั้งที่ สี่ สำหรับวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับ White Paper ในประเด็นที่ว่าเราจะอ่าน White Paper ไปเพื่ออะไร ใครที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในแวดวง crypto ก็อาจจะเริ่มคุ้นเคยกับคำว่า White Paper เพราะว่าตัวเอกสารชุดนี้มันเป็นเอกสารที่เรียกได้ว่านำเสนอรายละเอียดคอนเซปต์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างของโปรเจกต์นั้น ดังนั้นการทำความเข้าใจโปรเจกต์หรือผลงานต่างๆเนี่ย การเริ่มต้นที่ White Paper ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการรับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นทางการที่สุดนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะลงลึกไปในรายละเอียดเนี่ย ผมอยากจะเอาข่าวหนึ่ง มาพูดคุยก่อน ซึ่งเป็นข่าวที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับ White Paper ด้วย เราไปดูด้วยกันนะครับ ข่าวที่ว่านี้คือข่าวนี้นะครับ ก็คือ ประธานกลตคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้แต่งตั้งขึ้นมา ก็คือคุณแกรี่เกนสเลอร์ ซึ่งคนคนนี้ต่อไปจะมีบทบาทสำคัญในแวดวงของ crypto เคอเรนซี เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้คุมกฎที่จะส่งผลกระทบต่อโลก crypto พอสมควรนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจของ คุณเกนสเลอร์ก็คือเขาเนี่ยมีประวัติไม่ธรรมดานะครับ เขาทำงานอยู่ที่ Goldman Sachs ถึง สิบแปด ปี และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเข้ามาทำงานในตลาดอนุพันธ์ โดยดูในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ใครที่อยู่ในแวดวงการเงินก็รู้ดีนะครับว่าตลาดอนุพันธ์ถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูง และมีความซับซ้อนสูงเช่นเดียวกัน ดังนั้น เขาจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความผันผวนความเสี่ยงของตลาดการเงินเป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุดคือในปี สองพันแปด เนี่ยมันมีวิกฤตซับไพรม์หรือที่เราเรียกว่า Hamburger Crisis เกิดขึ้นเนี่ย เขาทำงานอยู่ณจุดนั้นพอดี และเขาได้ประสบการณ์ที่ดีในแง่ของ การบริหารจัดการ crisis ต่างๆที่เกิดขึ้น ทีนี้ สิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษนอกจากตำแหน่งของเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับ ในโลก crypto ให้สังเกตว่าหลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งเนี่ย เขามีการให้สัมภาษณ์ในเรื่อง Bitcoin แล้วเขาก็บอกว่าผลงานของซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่เป็นของจริง เป็นนวัตกรรมชิ้นหนึ่งของโลกเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันว่า เขาว่าอย่างไรบ้างนะครับ เกนสเลอร์เขาค่อนข้างยกย่องว่า ซาโตชิถือว่าเป็นคนที่สร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับและเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในโลกของ crypto asset และที่สำคัญคือในเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีด้วย เขายังบอกต่อไปอีกว่าเขาเชื่อนะครับว่าบล็อกเชนเนี่ยจะไม่ใช่แค่แฟชั่นนะ แต่ว่าจะให้คุณค่าที่แท้จริง และเป็นทิศทางของอนาคตในโลกของอินเทอร์เน็ตอีกด้วยโอ้โห ถือว่าให้เครดิตกันสุดๆเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจถัดไปประวัติของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าอันดับแรกคือเขาจบที่ เอ็ม ไอ ที มหาวิทยาลัย top five ของอเมริกาและที่สำคัญหลังจากนั้นเนี่ยเขายังเป็นอาจารย์สอนนะครับในเรื่องของ Finance และเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดนะครับข่าวแว่วมาสิ่งที่เขาสอนเนี่ยเขาสอนในเรื่องเกี่ยวข้องกับ Bitcoin และ Blockchain ด้วย นั่นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเขาให้เครดิตกับซาโตชิค่อนข้างมากแล้วทัศนคติต่อในโลก crypto และบล็อกเชนเนี่ยออกไปในทางบวก ทีนี้ถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เกนสเลอร์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ศึกษา ในเรื่องของบล็อกเชนนะทั้งหมดเลย รวมถึงบิตคอยน์ และเขาก็มีความมั่นใจว่าอย่างที่บอกนะครับเป็นนวัตกรรม ที่แท้จริงที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเขาศึกษาไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเขานั่งอ่านเจาะลึก White Paper ของซาโตชิ ซึ่ง เป็น White Paper ฉบับเดียวกันกับที่ผมเอามาเล่าและทุกคนได้ดูนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม การเริ่มต้นศึกษา จักรวาล crypto เรามาเริ่มต้นที่ Bitcoin เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นทางการและเป็น reference ที่ถูกต้องโดยเฉพาะศึกษา Bitcoin เริ่มต้นศึกษาที่ White Paper ก่อน เห็นไหมครับประธานกลต.คนใหม่ของสหรัฐเขามีประสบการณ์เยอะแยะมากมายในแวดวงของ Finance ทั้งงานภาคเอกชนภาครัฐ และเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยการมาศึกษาในเรื่องของ crypto การศึกษาในเรื่องของ Bitcoin เขาเริ่มต้นที่ White Paper และผมเชื่อโดยส่วนตัวว่าเขาคงไม่ได้อ่านแบบผ่านๆก้าวหน้านะครับผมเชื่อว่าเขาอ่านเจาะลึก ในแต่ละคำในแต่ละประโยคที่ซาโตชิได้เขียนไว้และนำไปคิดต่อไปทดลองจริงเพราะว่าถ้าอ่านแบบผิวๆและถ้าไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงๆผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่มั่นใจที่จะมาพูดชมและบอกว่าผลงานของซาโตชิบิตคอยน์และบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นทิศทางของอนาคตสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับการทำความเข้าใจ จักรวาลคริปโตโดยเริ่มต้นที่ Bitcoin และเริ่มต้นศึกษาเอกสารที่เป็นทางการเป็น reference ที่แท้จริงก็คือ White Paper ของ Bitcoin มันมีเพียงแค่เก้าหน้าเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆ เข้าใจทุกประโยค เข้าใจทุกความหมายที่ซาโตชิได้ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานเนี่ย ผมว่าคุณจะมีรากฐานที่แข็งแรงและที่สำคัญคือถูกต้องตามต้นฉบับของมันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปต้นๆนะครับ ตั้งแต่คลิปหนึ่งผมแนะนำให้เริ่มไปศึกษา White Paper ด้วยกัน สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะทำหน้าที่เป็นคนเล่าเรื่องเอาแต่ละจุดของ White Paper ของ Bitcoin มานั่งวิเคราะห์ให้ดูว่าแต่ละคำพูดแต่ละประโยคเขาหมายความว่าอย่างไร และนอกจาก White Paper แล้วนะครับ ผมก็จะพยายามจะเอาเบื้องหลังตัวละครต่างๆ ที่เขาทำงานร่วมกันก่อนที่จะผลิตผลงานออกมาเป็น Bitcoin เนี่ยมาเล่าเชื่อมโยงเพื่อให้ทุกท่านเห็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึง Bitcoin ถือกำเนิดขึ้นมา และก็เดินทางมาถึงจุดนี้นะครับ ท้ายสุดนี้ใครที่คิดว่าการเล่าเรื่องสไตล์นี้เป็นประโยชน์และอยากให้ทำอีก ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากคอมเมนต์สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตงานในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ